มีหมาแมวอะไรเต็มเลยปลาด้วยโซนสัตว์ปะป๊า ช่วยดูให้เราด้วยนะ ต่อไปเป็นโซนสัตว์แล้วน้องพิมพ์ดีไหม
เย้
หน้านิ่งมากเลยอ่ะ
ได้ดีนะครับแล้วก็เอาผ้าดูดน้ำขึ้นมาแป๊บเดียวน้ำใต้พรมแห้งผมผืนหนึ่งหนึ่งร้อยสี่สิบบาทสองผืนสองร้อยแปดสิบลดเหลือสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ
จิ๋วถือดีลูก
เดี๋ยวดีๆเอานี่มาให้แม่
ต้องโยงสูงลูกต้องโยงสูงมาเขากินไม่ได้ เออ ยังไม่หมดเลยยังไม่หมด ต้องความขวดลงลูกต้องยงสูงแล้วความขวดลงเออ
คือปกติที่ไปป้อนนมแพะมันจะเหม็นๆเนาะไม่ค่อยน่ารักอันนี้น่ารัก
ตัวใหญ่นี่มันตัวเล็ก
แล้วมันดูสะอาดหน่อย
มันตัวเล็กมั้ง เขาดึงแรงไหมลูกดึงแรงไหมคะ
แม่ถ่ายคลิป มิมทำอะไร สนุกไหมคะ สนุกไหม น้องพิมสนุกเปล่า ตอนนี้อยู่ที่เกษตรแฟร์นะคะ มีป้อนนมแพะด้วยสามขวดห้าสิบบาท
ไปไปคืนพี่เขาลูก แล้วก็ล้างมือด้วยนะมือบีบเนี่ยบีบเจลลูก
เดี๋ยวลูก
อาถุยสะอาดจิ๋ว
อ่าล้างมือหน่อยเจลนี่
ถุยจิ๋วนี่ไง
จับไม่ได้หรอกเดี๋ยวติดเชื้อ นี่น่ารัก
ต้อยเหรอ
เขาไม่ให้จับไม่งั้นเขาติดเด็กหมาเขาติด
ถามได้นะครับ
นี่พันธุ์อะไรครับ
อันไหนครับ อันนี้สปริงครับ ถ้าข้างบนหมื่นหมื่นแปดพี่
สปิด
พิษเป็นไง
สปิดที่มันขาวๆขนฟูๆหน้าแหลมๆอุ้ยน่ารักอ่ะ
ถูกต้องถูกต้องครับใช่ ครับ เอ่อ
อ่าจับได้จับได้
ห้าพันห้า
น้องกรงขวานู้นพันธุ์อะไรครับ
ชิสุ
ชิสุ
อ๋อเนี่ย
อ่าจับได้จับได้พี่เขายังจับเลย
โอ้ยจิ๋วดูดิน่ารักมากเลยเนาะ
น่ารักมากจริงๆอ่ะ
จะไม่เล็กจัดเหมือนพวกปอมเหมือนพวกอะไรพวกนี้ อันนี้โตขนาดไหนครับ
มันหนาว
จากพื้นแดงก็ประมาณนี้นิดเดียว ตัวเล็กใช่ไม่กัดหรอกลูกไม่ไม่กัดไม่กัด
ตัวน้อย
น้องจะเล่นด้วย น่าเลี้ยงนะพี่ เงินเดือนเดือนเดียวเอง เออเงินเดือนเดือนเดียวแปนครับของญี่ปุ่น
จะเล็กหน่อย
ใช่ครับ เล็กกว่าครึ่งนึงอะครับ
ในนี้มันมีขายกาต้มน้ำไหม
ได้รถผมมีหลายคันบอกไม่รู้นี่เลยก็ได้
แม่ เออ น่ารักเนาะ ชอบจัง เอออยากได้เหมือนกัน
แล้วอยู่ไหนอะ
เจหนูชอบแบบไหนลูก
ชอบสปิทหรือชิสุ
ชอบชอบไหนลูก
เด็กส่วนมากชอบหมา มันดูล่าเริง มันมันแบบว่าหมามันน่ารักหมาขาว
ขาวขาวฟูฟูน่ารักลูก
เอ้ยใจเย็นๆใจเย็นๆลูก เอายืนตรงก่อนหกโมงแล้ว เอามายืน ไปแฟนจะได้แล้ว มันดูดูใช่ไหม
ครับ
อุ๊ยทำไมมันน่ารักเนาะน่ารักจังเลยอ่ะ
ไม่ดุเจ้าของหรอกครับเลี้ยงเข้าบ้านดีครับ เขาจะเป็นเพื่อนเล่นเราอย่าง
แต่เขาจะตัวโตใช่ไหม
อ่าถ้าเข้าหมาไทยเราแต่คือเขาขนจะเยอะแค่นั้นเองครับ แต่ไม่มีปัญหาเรื่องขนเรื่องอะไรหรอกครับ
อยากได้
อะไรครับ โอ้โชว์ครับว่าของพี่ดี ไม่ท้องเสีย
อุ้ยอื้อแล้ว <laughs> โชว์เลยอื้อโชว์นี่ถ้ามันอื้อแล้วพิมรับได้ไหมพิมเช็ดได้ไหมแบบเนี้ยเช็ดได้ปะ เช็ดได้ไหม
จ๋าหมื่นแปดจ้า ลดได้น้อง
เหม็นมือเลยเนี่ย
สองเดือนครับ
อันนี้พันอะไรอ่ะ
บางแก้วครับ
ทำไมลูกหมามันน่ารักจังเลยเนาะ
เดี๋ยวตามแม่ไปก่อนลูก
เรายังไม่รู้ไซส์เลยอ่ะ
คุณแม่ซื้อเตรียมเลยเหรอ
เขาจะเอาแล้วเขาตื่นเต้นแล้วหมายังไม่มาเลย
หมายังไม่มาเลยลูกเอ้ย
ท้องตัวครับตัวนี้ท้องอก
ท้องอก
อะไรพวกพวกทหารอ่ะ
ลายทหาร
จิ๋วจ๋าป้าดูแล้วมันต้องมีไซส์อะเรายังไม่ยังไม่มีหมาเลยลูก
หมา เออยังไม่รู้เลยว่าหมาเราตัวแค่ไหนอ่ะลูก
มีเปล่าลองน่ารักไหมคุณแม่
แม่บอกลองเอานี้เอานี้เอานี้
มันไม่นอนบนนี้หรอก ก็ซื้อไว้ไงก่อนไอ้ปัดยังนอนเลยมันจะร้อนไหม
ไม่รู้อะ
ใจเย็นๆใจเย็นๆลูกใจเย็นๆใจเย็นๆพิมพ์ใจเย็นๆเออมันยังหมายังไม่มาเลยลูก
จิ๋วเนี่ยป้าว่า เดี๋ยวพอเราซื้อหมามาแล้วเราค่อยมาดูอ c เซสซอรี่ดีกว่าลูกดีไหม
อีกนานถึงจะว่างเราซื้อเตรียมไว้ก่อนเลยดีกว่า
แล้วพิมยังไม่รู้ไซส์
นี้ก็มีนะ
ฮะน้องพิมยังไม่รู้
ใส่ชั่วคราวได้ครับ มีถาดรองฉี่อะไรเรียบร้อย
ให้คุณแม่มีข้อแบบนั้นเนี่ย work ป่ะ
แบบไหน
ข้อหกเหลี่ยมแบบนั้น
อ๋อเออ มันจะโดดออกมาได้ไหม
มีไซส์สูงด้วยนะครับ
หมาแบบหมาเล็กมอลทีส
หมาเล็กถ้าเกิดไม่ซนใช้ได้ครับ
แต่ถ้าซนก็โดดข้ามเหมือนกัน
ถ้าซนมันมันจะไม่โดดข้ามไปเลยครับ มันจะปีน
เท่าไหร่ไอ้หกเหลี่ยมเนี่ย
อันนี้เหลือหกร้อยแล้วครับ ตัวนี้เหลือแปดร้อยครับ อันนี้คือ อันนี้คือสูงกว่าแล้วมีประตูหน้าให้ด้วย
อ๋อ
อ๋อมันเหมือนกันอย่างนี้ยืดเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้
อ๋อมันเออมันหงิกหงิกได้
กางได้ครับเนี่ยเป็นทรงอย่างนั้นได้ครับ
อ๋อ
แล้วก็ขดเป็นเล็กๆได้ครับ
อ๋อพับได้ อ๋อ
อืม
เออดีเนาะ ก็ไว้ตรงสวนนั่นแหละ
เนาะ
เหมือนกักกักมันเวลาที่เราต้องการจะให้มันอยู่ในที่ที่ต้องกักบางแบบบางทีอ่ะสมมติจะถูพื้นจะอะไร จะ
บางครั้งบางคราวได้ครับ
แม่แต่เราจะคอกเด็กมาใช้อะ
นอกจากเด็กจิ๋วชิวเอาแล้วไม่มีอีกตั้งสี่ช่องนะคะช่องที่หนึ่งค่ะช่องเด็ก จิ๋วนิวทอยนะคะ ช่องที่สองช่องเด็กจิ๋วแอนด์ดรกอนนะคะช่องที่สามค่ะ Little Chef ค่ะช่องที่สี่ค่ะ Small World นะคะ ทั้งสี่ช่องนะคะคือน้ำพิมพ์ฝากเพื่อนๆ Subscribe ให้ครบทุกช่องเลยนะคะบ๊ายบาย